สวัสดียามเย็นครับ สวัสดีพี่ชินครับ วันนี้ ชมนกบ้านพี่ชิน ก็พาเด็กๆมา สนามหญ้าหน้าบ้านเล็กๆ ให้ได้มาพักผ่อนหย่อนใจกันนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาดูซิว่ามีใครไหนบ้างเนาะชื่ออะไรบ้างเนี่ยเยอะแยะไปหมดเต็มตะกร้าไปหมดเลยนะจ๊ะ นี่คือพี่มีตังครับ พี่มีตังหรือเปล่า น้อง ล่าสุดเลยตอนนี้ น้องชื่อมันนี่ น้องมันนี่ครับ แล้วใครอีกใครอีกน้องโมจิ น้องโมจิเป็นนก cockatiel นก cockatiel นะจ๊ะ มานี่ชายหนุ่มของเรา เป็นพี่ชินนะครับ เป็นเจ้าของเพจนะเนี่ย <laughs> เจ้าของบ้าน ชมนกบ้านชินนะนี่ชื่อชินนะครับแล้วก็น้อง มีทองหรือเปล่า นี่น้องมีทองเป็นนก cockatiel สวยงามมากลายสีสวยงามมากๆเลยนะอ้าวมา นี่คือพี่ทิวครับพี่ทิวก็จะเป็นสีขาว สีขาวดำแล้วก็จะมีด้านหลังนี่จะเป็นรูปหัวใจนะครับ จะเป็นรูปหัวใจ ตอนนี้เราก็พาเด็กๆมาเที่ยวเล่น ที่สนามหญ้ากันนะเพื่อให้รีแลกซ์กับการที่อยู่ในกรงนะครับ น้องเขาก็จะได้ มีความเป็นอิสระแล้วก็แข็งแรงนะพี่มีตังหรือเปล่านะพี่มีตังนี่เป็นนก sun conure นะครับตอนนี้อายุก็อยู่ที่ประมาณ <laughs> ถึงยัง2 เดือนเนี่ยเพิ่งขนนะเพิ่งขนเต็มขนคุม แต่ถ้าเกิดว่าเป็นเด็กเล็กๆนะเด็กเนี้ยเด็กเล็กนะมากเล็กมากเลยนะครับอันนี้คือเพิ่งขนก็ยังไม่เต็มเท่าไหร่นะก็ยังเป็นขนพายอยู่นะเป็นแบบนี้นะ ก็จะมีความสดใสนะก็จะแตกต่างกันระหว่างเด็กกับ เด็กเล็ก กับเด็กโตโตนิดนึงนะโตนิดเดียวนะครับ น้องๆเขาก็จะ มีความสุขกับ ได้ชมธรรมชาติ ถ้ากดว่าใครสนใจ นะอยากจะมาชมนกที่บ้านชินก็ ลอง เจอกันในวันหยุดหรือวันว่างๆนะก็มาดู ด้วยความชื่นชอบนะคะอันนี้เป็นความชื่นชอบเลย เลี้ยงไว้เป็นเพื่อน เลี้ยงไว้เพื่อความน่ารักเลี้ยงไว้เป็นลูกเนาะ น้องมันนี่ อ่ะเดี๋ยวน้องมันนี่นี่ก็ ตอนนี้ท้องยังถุงกระเพาะยังเต็มอยู่แสดงว่าเขายังไม่หิวข้าวนะครับ ใช่ไหมลูก แล้วก็ยังมีนก อีก หลายหลายตัวเหมือนกันที่กำลังได้ยินเสียงร้องนั้นนะก็คือเป็นนกโตไปแล้วนะก็มีเลิฟเบิร์ด นะมีเลิฟเบิร์ดด้วยมีพี่ข้าวคั่วมีพริกคั่วเดี๋ยวเราก็คลิปต่อไปเราก็คงจะพาเพื่อนๆไปดูตอนนี้เราก็ดูน้องไปก่อนนะ ใช่ไหมลูก เออ น่ารักนะครับ น่ารัก ตอนนี้ กี่โมงแล้ว เลิกงานพอดีเลย เราก็มาพาเพื่อนๆมาดูเด็กๆของเรากัน กับตะกร้า ว้า ตะกร้ารอบทิศเห็นทุกคนเลย พี่ทิว พี่โมจิ พี่ทองมีไหม ทองมีไหม พี่ตังมีไหม นี่น้องมันนี่ แล้วก็ อ้าว ไปไหนล่ะ อันนี้ก็จะเป็นพี่ชินนามอนนะคะ พี่ชินก็จะเป็น พี่ใหญ่นะ จะเป็นพี่ใหญ่อะพี่ใหญ่ลองยืนดูสิ พี่ใหญ่ ใหญ่แค่ไหน ใหญ่แค่ไหนครับ พี่ชินครับ โอ้ใหญ่มาก เอาเราฝากไว้กับ ชมนกบ้านชินนะครับที่เพจนี้ก็มาดู นกน่ารักน่ารักนะแล้วก็นกเชื่องนะ คนไหนที่อยากจะดูนกเลี้ยงนกก็ลองมาศึกษาดูนะครับ โอเค มาเจอกับ นกบ้านชินกันนะ เนี่ยน่ารักไหมเพื่อนๆ ดูนกของเรา ก็จะถามว่าเอ๊ะทำไมมันไม่บิน เพราะว่าเราเลี้ยงตั้งแต่น้อยๆนะ ใครๆเขาก็อยากจะมาอยู่กับเรานะครับ <laughs> โอเค bye bye ครับพี่ชินครับ พี่ชิน bye bye เพื่อนๆก่อนครับ bye bye ครับ เจอกันนะครับ ชมนกที่บ้านชินนะครับอ้าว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 